ก่อน อ๋อแล้วยามกันนาช่องโยธา เราต้นตานาอยู่หน้าวัง แล้วจนกระทั่งนี้โอรสประจักษ์พงษ์ องค์ใจลอยสักตรงเข้ามางา นึกขึ้นได้วันนี้ ที่เดือนตุลาเกือบสัปดาห์ เราไม่ได้ออกหน่วยหน้ามานอกวัง เออหน่วยเท ครับพระไหว้บังคมไปทำอะไรกันมาที่เหงื่อโชก เที่ยวนำจอกจองครับโอ้ องใจไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เป็นแบบไหนกับที่ไม่ออกมาหน้าวัง ปกติกราวกระหม่อม จะต้องมารอรับสั่งทุกวัน จะว่าถึงเจ็บป่วยมันก็ไม่ถึงเจ็บป่วยหรอกหนุ่ยเท่ แต่คนเราเนี่ยบางครั้งบางคราวมันก็มีปัญหาเมื่อสักครู่นี้เด็ดพ่อรับสั่งขึ้นไปเฝ้า และเด็ดพ่อรับสั่งถามเราว่าเราเคยพูดกับใครบ้างไหมว่าจะไม่แต่งงานกับกาหลง เดี๋ยวนี้เด็ดพ่อบอกว่าทั้งนครเทพประธานคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเราจะไม่แต่งงาน บางพื้นที่มีถึงการพนันขันต่อกัน ฉันว่าฉันไม่เคยพูดเรื่องนี้กับใครเคยพูดกับนุ้ยไหมไม่ครับ เคยพูดกับเท่งไม่ครับ เออแล้วไอ้จัดนั้น มาไม่รู้ แต่พ่อบอกว่าถ้าใครพูดเรื่องนี้ มีโทษนะ มันทำให้เป็นการเสื่อมเสียแต่รู้ไปถึงนครปากเซ เหลือไม่กี่วันจะแต่งงานอยู่แล้ว นุ้ยไม่เคยได้ยินใช่ไหม ระวังนะ อ๋อ ไม่กับกากระหม่อมเตื้อมไม่ใจเรื่องของตัวตัวกากระหม่อมมาแล้วก็ปฏิบัติปารานาตีอันเมื่อในเตงมันเจียวแรงใครนะ ใครพูดนะหนุ่ย ใครพูดเตงกับเฮ้ย พูดออกไปแล้วพูดที่ไหน พูดตุกแองกับแต่กิ้วรถกับพูดแต่รันตัดป้อมแต่ลาดกับพูด ว่าองค์ชายจะไม่แต่งงานกับกาลง พูดออกมาได้ไงฉันเคยพูดกับเท่งเรื่องนี้ไหม อันนั้นเพราะว่าอย่าพูดมันว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรยังไงไหนข้าวันนี้ไหนเท่งอันเราเสยหน่อย ในในออกแล้วสักการงำเต็มไม่ได้แหละเด็กอุบัติ ข้าวันนี้เท่ง พูดจริงเหรอ คือประเดี๋ยวใจข้าก็ม่อมรับแล้วว่าพูดจริงฉันเคยบอกเท่งไหมฉันจะไม่แต่งงานไม่เคยครับแล้วพูดยังไงคือ ได้ยินพี่น้องประชาชนเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าองค์ชายลอยซักจะไม่แต่งงานกับกาหลงอ่าตึงกับการพนันขั้นต่อสิบบาทเอาบาทรอยเงาสิบบาทวัดองค์ชายไม่แต่งงาน แล้วเลยก็เลยไปผสมกับเขาด้วยไม่ไม่ครับ กระกระหม่อมพูดจริงโทษถึงประหารชีวิตในเรื่องนี้ไปขึ้นไปกราบทูลเด็จพ่อฉันหาต้นตอได้แล้ว ครับต้นตอ โยกแก่ๆคุณชิดเอาเหลา เดี๋ยวเท่งแก้ตัวเองนะ ที่พูดออกมาเนี่ยเด็จพ่อรับสั่งถาม คือคือปันนี้ครับ พระกระหม่อมในฐานะเป็นองค์รักรับใจใกล้ชิด เมื่อเจ้านายทุกปาดปิงจำเป็นต้องเข้าไปแก้ตัวเข้าไปแก้ใต้เพื่อว่าให้มันได้สิ่งที่ถูกต้องกับกระหม่อมเข้าไปตามมารู้ได้ยินเคยพูดว่าองค์ชายลอยซักจะไม่แต่งงาน แล้วก็ตอบว่าไง เสียงเขาว่า เสียงเขาว่าต่างเพศแต่เขาวันอยู่ไหนไม่รู้ กระหม่อมพูดจริงแต่พูดเพื่อจะว่า เออข้าวให้พระองค์ได้ทรงทราบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของข้าวโคมลอยไม่มี ที่มาที่ไปกับเสียงเขาว่ากันต่างเพศ ขอสืบข่าวเพื่อแจ้งให้เราทราบว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องไม่จริงจังพระเจ้าค่ะขอบใจมากที่ฉันโมโหไปนิดเอา ให้รางวัลสักสามพันนะ ที่รู้จักหาข่าวเจ้านาย นุ้ยไม่ต้องเอานะนุ้ยเพราะทราบข่าวนี้จากเท่งไอ้ยากูควันเองปากแกเจอโต๊กแหม่ม ไอ้ซ้ำปัน ยังไงเรา พันนะ นะ เออเอาไปไหนหมูไม่รู้จักพูดเรื่องเพื่อน กูพูดเรื่องเพื่อนตกตบเยอะเออ องค์ใจกับพระกระหม่อมมีอยาก รับทราบจากรับสั่งของพระองค์เองทำไมเองพระองค์นี่แต่งไหมเพื่อเคยพูดแล้วได้ๆเข้าไปบอกว่าอืม ได้องค์ใจลอยซักรับสั่งของพันนี้ โอ้จะเรื่องแต่งงานกาหลงพระเจ้ากา อ๋อแล้วตาจะไงวิวากับกาหลง แล้วนุ้ยยอมรับ ว่าคงจะไม่ ไอ้เรื่องวิวากับกาหลง เรายอมรับว่าคงหาไม่ยอมตายเสียดีกว่า แต่ถ้าไปวิวากับจอมศรี เป็นแป้นการพระบิดา อยากได้ราชธานีให้เราทำหน้าที่ ข้าววิวา ฉันไม่แต่งนะแต่ง โอ้เหลือไม้กำหนดการออกแล้วนุกับรู้รถประตีหนังเจ้าบ่าวก็กำลังจะเสร็จแล้ว กองเกียรติยศแต่ละตำแหน่งแต่ละฝ่ายก็พร้อมแล้ววันที่ห้าตุลาคมเวลา เจ็ดนาฬิกา เท่าได้แล้วหน่วยกี่นาทีแล้วกูจำนาทีไม่ได้เจ็ดนาฬิกาแปดสิบเก้านาทีแบบไอ้ไรวะ อ๋อเห็นว่าจำไม่ได้เห็นหน้าขาผมมาแปดสิบเก้านาทีแม่ไปยืมตังค์ยากูไอ้หนุ่ยว่าไม่ต้องกลัวแล้วนะเจ้า วันที่สามสิบแปดผมเอามาให้เดือนไหนสามแปด นู้ทุกอย่างพร้อมเลยครับ นี่ฉันจะบ้าตายกับเรื่องนี้ ใครพอมีความคิดอะไรบ้างไหม ให้ข้าหลวงก็มาถอนมั่นเราซะก่อนถึงวันที่สิบตุลา ใครวางแผนการเรื่องนี้ได้สำเร็จฉันจ่ายรางวัลให้ล้านหนึ่งก็จะเจ้าเจ้าไอ้ กูเรื่องนี้จุดยอดเลยจริงๆเออเอาจ้ะ องค์ใจกับให้เจ้าได้นะล้านหนึ่ง เบอร์ก่อนหน้าแจ้งเนี่ยอ๋อเดี๋ยว ไอ้เรื่องเบอร์ก้อนนี้กูกลัว แม่ยายกูห้าคนขึ้นเปล่าจ้างกันหน่วยว่าน้องเมียมันสุดยอด ตอนหนึ่งเย็บปั๊บเปล่ารอยต้น จ้องปั่น เบิกไปก้อนปั่นเก้าปีแล้วไม่ไปขึ้นที กูไม่ปักไปแล้วบ้านแม่ยายเลยต่อได้ลูกเตงเปล่าเรียวอีกขึ้นวันแล้ว เบิกไปก้อนปั่นแล้วยังไม่มาขึ้นไอ้เต็งมึงบอกแม่ยายเข้าใจความหมายของมนุษย์กันมั้งดิ กูบอกแกกี่วันเหรอน้องเมียกูไม่ว่างไม่ว่างนี่เก้าปีอันเออ แล้วมันทำให้เลยติดร่างสิบเจ็ดปีหนู ให้มันรูดไปแล้วกูไปขึ้นเอง แต่โยกี่ปีแล้วสามอ๋อ ก็มึงไปแรงแหละเพื่อปัจจัยดีก็ให้มา นุ้ยจะวางแผนไง คือเป็นนี้ครับ <coughs> ต่อเจ้าออกข้าวในบรรดาสำนักของประมานครเทปทานว่า องค์ชายลอยซักทรงประเกียรติ แต่จึงทรงพระเจ้าเว้ยเมาก็ไปกันตามจาม ทรงประเกียว จนเส้นโลหิตทรงประแตก ตายใช่ไหมครับ แต่ตายเลยอีแตงเพื่อน และข่าวนี้ใครเป็นผู้ออก ใครเป็นผู้นำข่าวนี้ใครเป็นผู้ลงปรมาธิปไตยให้ ออกข่าวในราชสำนัก คิดอะไรไม่เป็นมงคลเลยคิดยังไงตายอะ ไปนั่งไปไม่เอา แคบกันแล้วกู คนแคบมันพิษเลย อันจริงแหละเต็งกูบาแม่ไม้เก็บก้าวอยู่ในนา ตื้อกว้านไปต่ำเดินให้แม่ไม้เอ็นวีปมช่องรอนเลยป่ะ ก่อนเปล่าช่องน่วยป่ะ โยมใกล้ผมเนี่ยไอ้เตง แม่ไม้พอเห็นกูเจ้าคนพี่น้อย แล้วลูกว่ากินตะกินที่เห็นควันก้มไหม เคยว่าโอ้แม่ไม้ ถึงนึกว่าแกขึ้นรถนั่นเองว่าบายบายเออ เราจอบแล้วคนขึ้นแข้ง แม่ไม้ว่าเฮ้ กูขึ้นไปตึงเอ้ยแหละกูปนีตาแววยิ้มควันข้าวได้หมด กูราลูกว่าตกตับทิ้งมันโป่งโป่งโป่งเช่ตีควันหักดึม แต่เลยแล้วกูหนังปลายกิ่งติดลงมาคัน หนังนอกควันเนย หักหักกูกว้านกิ่งว่างว่าเคยตึงดินก่อนเพื่อน มึงปิด เคยกว้านได้ใจนึง ก็มันนักว่าโปร่งจึงเลยเลื่อนลงในโคลนปักหล่อดำกูลงกลางเจียดโบงนิดเดียว กูได้ใจจ้องจะเนินใจจ้ามกิ่งว่าบึ้มลงมาด้วยกู โอ้ โอ้แม่ไม้หวีจังเวียวแม่เอ้ย หนูเอากิ่งนี้หนูเอากิ่งนี้ก็เก็บใจกูตัวเต็มหัวอยู่ อ่ะช่วยไม่เก็บใจก็ละบ้าน กูกับกว้านนอนนันรุง ขึ้นไม่รอดฮะ ว่าเจ้าพอเจ้าตามไอ้นุ่ยมันไปน้อยแต่คืนบ้านไม่ลบ โอ้งูหลงหัวค่อยปลัดเตือกอยู่วะ ว่ามึงเฮ้ เรื่องดำเรือ นั่นแหละก็มันออกนึ่งร่องจ้ามันแล้ววันนั้นนะเมนเด้อ กว้านมันนึ่งนั่นแหละกูจ้องไงตึงจริงว่าจ้ามหรูตาใหญ่ เท่งพอจะมีแปดกันไอ้ฟังนุ้ยนี่พูดนี่ไม่รู้อะไรเป็น เอาสาระอะไรไม่ได้เลย ไอ้ครั้งก็มองก็ไม่ใจมีสติปัญญาไรแต่ลองลองช่วยคิดตับปันนี่แบบ เราไม่ต้องออกข้าวบรรดาทับหนักเลย เอาไงอ่ะ คือองค์ชายลอยรักได้ต่ำเป็นเสียสติวิกลจริต เป็นบ้าเลยครับ แล้วเด็ดพ่อเด็ดแม่ ก็เขาต้นมันแล้วเราก็ร้องไห้เลย ผมคอยไปห้าหม้อกันหนุ่ยนี่เรารู้กันสามคน ถึงกับหม้อตามน้ำบนน้อยๆเลยก็กินก็ให้นี่ ไปหาพี่บ้าวกูเองคอยนั่งเดินอ๋อ ให้แกตำน้ำบนให้ชุดยอดเลยมึงเชื่อไหมเต็งกูแปะปอวันนั้นแกตำน้ำบนให้ลุด นะใกล้มาเถอะใจลุดกาแปะปอ ไม่ได้หรอกมันน่าเกลียดไปเด็ก ไม่อยากนี่ครับอันแหละ และพ่อแม่พ่อแม่เราคอยให้เลย ก็ทำไงทำวิกลจริตฉันทำไม่เป็นอีกให้หนุ่ยซ่อนครับหนุ่ยเก่งอ๋อหนุ่ยรำกว่านี้ชุดยอดไปแต่หนุ่ยมึงไปซ่อนลงใจไอ้ไอ้ไอ้บา ซึ่งรัฐจะต้านรางวัลหนึ่งล้านแบงก์กุณาแสนสำเร็จจะได้คนละล้านนะคนละล้านไปตะ ไปเป็นครูซ่อนลงใจบา แม่งเป็นครูรักที่ซ่อนบากู จังนั่นเองเออ เขาทำไงนุ้ยเสียสติเนี่ยวิกลจริต กล้องทุกอย่างมันมีขั้นตอนกับองค์ชายกับ เหมือนกลวยจากกลวยแก่ไปถึงกลวยสุกมันมีขั้นตอนอยู่ตอนหนึ่งอยู่ระหว่างแก่กับสุกเขาเรียกอะไรอะเลื่อมเลื่อม อะไรนะเลื่อมเลื่อม เป็นไงเลื่อมเลื่อมสุกก็ไม่สุกแก่ก็ไม่แก่ พอกก็ไม่ออกแต่ว่านวลแกงไม่ได้พอกินควาดโอ้ แล้วคนละคนอย่างเหมือนจากคนดีไปถึงคนวิกลจริตมันยังอยู่ท่านี้หนึ่งเขาเรียกอะไรอ่ะจำเชื่อยครับ บ้าก็ไม่ใจดีก็ไม่เจิงปะนั้น ฉันนึกไม่ออกเลย ไหนไหนไหนนุ้ยลองลองแสดงเป็นตัวอย่างให้ดูสักฉากสิเออมึงลองทำได้เนี่ยนุ้ย คือคนเสียสติจำเชื่อยกับนางแหนง ไม่พูด แต่ถ้าพอเปลื้อเปื่อนแล้วรินไม่ยุดนั่นรินมึกรินมึก ช่องแบนแล้วเจ้าป่าไม่ ยังไม่จะได้เลยแล้วแบนลังอันมึงแรงเหมือนแรงมือตับคุยแรงหรือนองบ้าวกู ดีโยมือตับมันจะมากินมดป่ารอบบานข้าโยอ้อ ไหนนุ้ยลองเอาเป็นแบบอย่างครับหนังให้หนังหนังให้หนังกับ หนังแหล่ดินเสร็จแล้วยกขึ้นแหล่ทรายแหล่กว่า แหล่เปบ อะไรนะเปบอะไรนะเพบอ่ะ หนังหนังแหล่เพบอ่ะ เป็นไงเปบฉันไม่เข้าใจอ่ะความอยากอีตายหน่อยว่าดีก็เหมือนบ้าน นี่มึงตามไอ้แกแล่ที่บัดปลือ หนังให้หนัง แหล่ทรายแหล่กว่า ให้ โอ้เอตโรเสียงนั่นแหละเอตเพบแหมเอตาเพบ เออเออเออต่อไปเลยต่อไปเลยนุ้ย ให้ ไอ้ดวงอาทิตย์มึงเสือกขึ้นมาทำไมในยามกลางคืน อะไรดวงอาทิตย์ขึ้นในยามกลางคืนว่าบ้าล่ะ แล้ววันขึ้นกลางคืนวันขึ้นก็มันรุ่งนี่เออยอดจริงๆนุ้ยนี่ยอดฉันไม่มีความรู้เลย ปฏิบัติตนเป็นแต่คนดีไอ้เรื่องเปรตเรื่องอุบาทเรื่องหมาหมาผีผีอย่างนี้ฉันไม่เก่งไม่น่าซ่อนเลยกูว่า นักเรียนว่าจะมีตาย เออแปลกดีไอ้ดวงอาทิตย์อะไรนะเสือกขึ้นมาทำไมในยามกลางคืนต่อไปดิอ้าวไอ้หนูน้อย เป็นใครมาจากไหนมายืนอยู่ตรงนี้ตายแล้วไม่รู้จักเจ้านายตัวเองอะไรนะ เราก็คือเจ้านายของนุ้ยไม่รู้จักเหรอ ตายตายเจ้านายเอ๋ย ใช้ลูกน้องรู้จักเจ้านายและเจ้านายรู้จักลูกน้องมั้งไหม เคยถามสักคำไหมว่าแชร์ตายกี่มือ เคยถามไหมว่าจากรนักกันเดือนเดือนเท่าไหร่ เงินเดือนหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบเหลือหลบบ้านที่ห้าบาทเจ้านายเคยถามไหม เวลาย้ายเรียกรู้จักลูกน้องขนของแบกกันบาปล้นหมด พอนั่งห้องอาหารเดินผ่านก็ไม่เรียกมึงหยุดได้นุ้ยหยุดหยุดหรือเจ้านายไม่เรียก แกล้งเดินสามเซลเนี่ยเห็นหน้าเก่าขวาแล้วก็ไม่เรียกมึงหยุดนะพอแล้ว มึงใจเสียสติแล้วด่ากูจริงแล้วนี่ เนี่ยตื้อแล้วกับกระตื้อกับผมไม่บ้าแล้วแล้วก็รู้จัก พอตัวก็ดูใจตัวกรีปรีก็ว่าพอมือกูว่ากูแกล้ง แล้วไปตึงเมียตามในบ้านไว้ได้ใจมือว่าแมงมุมครอบกูก็ออกปิดโอ้ จริงอะหนุ่ยอ๋อนี่ผมอย่างบ้าเลยโอ้ หนุ่ยหนุ่ยหนุ่ยนะไม่ก่อนดีกว่านะฉันฉันฉันไม่ไม่ มันไม่ชำนาญน่ะไอ้จะโดดเสียงครับให้ ไอ้ดวงอาทิตย์มันเสือกขึ้นมาทำไมในยามกลางคืนไอ้ดวงอาทิตย์เสือกขึ้นมาทำไมในยามกลางคืนท่านไม่ตั้งเถงเอตโรเสียงให้ ไอ้หมาขี้เรื้อนมันเข้ามาไหมไอ้หมาขี้เรื้อนมันเข้ามาไหม ไอ้ยะ ไม่เลยว่ากูมาขี้เรื้อน อ๋อแกไม่รู้จักแล้วอ่ะ อันนี้เต็งต้องกุกเก้าลง แล้วก็กราบแต่เบื้องพระบาทจะบอกกับพระองค์ที่เคารพข้าพระพุทธเจ้าองค์กรักเถงผู้รับใจไกลชิดพระองค์จำไม่ได้หรือ โอ้เข้าบทบาทครับ เร็วและ ไอ้หมาขี้เรื้อนมันเข้ามา องค์ใจที่เคารพข้าพุทธเจ้าองค์รักเตงผู้รับใจไกลจิตพระองค์จำไม่ได้แล้วหรือองค์ใจปลักไอ้อยากให้ไปกูไม่เคยเห็นหน้ามึง ไม่ปดเปลือน โอเคนึกว่ามาเจงยกขึ้นมาเดี๋ยวตะเมงเอาขี้มากันเนี่ยกูกันนี่ แล้วคลานเข้ามา คลานเข้ามาแล้วตึงอยู่ในระยะประมาณหนึ่งศอก แล้วคุกเข่าลงกราบทูลว่านี่ครับพระพุทธเจ้าองค์กรักผู้รับใจกาลงเออตอนนั้นนักก้าวก็ใต้ภาพ ว่าองค์ใจเสียสติก้าวนี้จะไปตัวก้าวอินเทอร์เน็ตป่ะ ก้าวยูทูบ ก้าวเล็บนอกโอ้ ข้าวมาลีขึ้นแล้วแล้ว ข้าวไหนกันแน่นุ้ยเอาข้าวที่ทุกกับ เอาข้าวมาดิแทง องค์กรักเตงผู้รับใจไกลจิตของพระองค์จำไม่ได้แล้วหรือ เตงกราบลงพระองค์ดีเคารพ องค์ใจจัดเตงอย่างไรอะไรวะ เตะนุ้ยเตะเลยกลัวมากก็ ไม่ได้นั่น เดี๋ยวข้าวลูกเดือกแตกตายข้าวตาจูดข้าวควันนัก มันทำใจได้เต็งตรงนี้เผื่อจัดบ้านเมืองเขาเทียดลาพลีชีพกันเต่าได้ นี่องใจแกได้ปลอดภัยตรงนี้มึงทำไม่ได้เด้อเงินเดือนรับแต่ก่อนเพื่อนมึงทำได้ไหมเท่ได้ครับ แหมควายจัดเราไปลุดขากวัดกูเดียว เอาไหมครับไอ้หมาขี้เรื้อนมันเข้ามาไหมพระองค์ที่เคารพข้าพระพุทธเจ้าองค์กรักเตงผู้รับใจไกลจิตพระองค์จำไม่ได้หรือ กูไม่เคยเห็นหน้ามึง น้อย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  อยากมีแควนแล้วโว้ย โยคนเดียวไม่ใจทำไร นุ้ยเข้าไปดูกันหน่อยดิ เทคครับ เป็นไงบ้างอ่ะ โอ้ยตายฟันหลุดเลยครับ กี่ซี่เด็ก กระหม่อมปล่อยหาปางปูดพระองค์จัดชวด แปดแปดซี่เลยครับ เฮ้ย เอาจะได้ซี่ละแสน ไปใส่ฟันปลอมมาสมัยนะเท่งนะฉันขอโทษด้วยและขอบใจที่ให้ความร่วมมืออ่ะรับไปแปดแสน ครับเป็น ที่คุณ แหม่เจ็ด ก็กูออกแกเกี่ยวต่างปากนี่ ใจปักจัดช่วยหัวบ้าฮบกันเล่นปุดปรัดปุดปรัดได้แปดแสนครับ ฉันจะกลับเข้าไปในวัง นุ้ยกับเทกันนะ เก็บความลับเอาไว้จนกว่า ข้าหลงจะมาถอนมั่น นะ องค์ใจกับทำไมนุ้ยตอนนี้องค์ใจจัดเต็งกล่าวก็มอม ตึงเครียดกลัวเต็งอีเจี๊ยใจกับก๊อบอกวันเองอักออกซี่ อ๋อด้วยก็ฟันหลุดด้วยเหรอพระเจ้าค่ะอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยห้าสิบแปดอ๋อมันถึงวัยแล้วนุ้ย พยายามกดกดกันเอาแล้วมันจะหลุดเองไม่ต้องไปหาหมอนะ จะได้ประหยัดขอบใจมากนุ้ยขอบใจเท่ง ไม่บาทเดียว ได้แปดแสนกี่เซ่เจ๋งฮะเดี๋ยวกูก็นับกูก็แก้ไปอ่านล่วง โอ้ไม่มันซี่เดียวเลยแต่ว่าไอ้ไอ้เจ็ดซี่นู้นมันนักอยู่ก้อนเร็วเลย กำไปลมลงในโทษเดียวกับกูนับแปดไปเลยเอ้เอาตั้งไหนไหนโอ้ไม่เอาเวลาล่วงแจกแล้วกูเอาต่อเลย แจกให้กูต้องแจกนี่ในมึงแปลทีไอ้นี่นะมาไม่ไม่เอาเดี๋ยวก็ว่าจะกันเอา